สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับ รายการที่จะเอากระดานเด็ดๆของผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับผมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพัฒนาฝีมือนะครับโปรดติดตามชมได้เลยครับ สีขาวครับผมเปิดเกมด้วยเบี้ยหน้าขุนครับ สีแดงเดินม้า สีขาวเปิดเบี้ยหน้าโคน สีแดงเดินม้าเทียม สีขาวครับเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยมารับ สีขาวครับผมขึ้นเป็นเม็ดซ้าย สีแดงเดินเม็ดไปทางขวา สีขาวครับเดินโคน สีแดงเดินโคน สีขาวครับเดินโคนทางฝั่งขวา สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินม้า สีแดงขึ้นโคน สีขาวครับผมขึ้นม้า สีแดงเดินโคนครับ ในกระดานนี้นะครับผมเราจะได้ดูการเล่นม้าเทียมเม็ดซ้าย เจอกับม้าเทียมโคนนำเม็ดนะครับผมจะเป็นอย่างไรเชิญชมต่อครับ สีขาวครับผมเดินขุนมาทางขวาครับ สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวครับผมกินตัดเข้าไป สีแดงใช้โคนกิน สีขาวทิ่มสวน สีแดงถอย สีขาวครับเดินขุนมาฝั่งขวา สีแดงเปลี่ยนมาบุกฝั่งขวาบ้าง สีขาวเอาขุนขึ้น สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวครับเอาเรือมาที่คลองงองูครับผม สีแดงครับขึ้นโคน สีขาวเอาเรือมากดขุน ขุนสีแดงครับหลบขึ้นมา สีขาวครับผมเป็นฝ่ายเปิดท้าทายก่อนนะครับ สีแดงครับยกเรือหนึ่งสเต็ป สีขาวเดินเบี้ยอีกหนึ่งตัวครับ สีแดงครับซ้อนเรือ สีขาวครับเอาโคนขึ้น ส่วนสีแดงปูสามเบี้ยที่ฝั่งขวาของกระดาน ตานี้ครับผม สีขาวถอยม้า สีแดงครับผม จัดไปครับผมกิน1ตัว สีขาวครับผมใช้เบี้ยริมกิน สีแดงครับ กินจากฝั่งซ้ายของกระดานบ้าง ตานี้ครับผม สีขาว เอาม้าไปกิน สีแดง ทิ่มไล่โคน สีขาวเอาโคนหลบ ดังนั้นนะครับผมตาที่สีแดงป้องกันตัวนี้นะครับผมยังเหลือม้าคุ้มกันเอาไว้อยู่อีก1ตัวนะครับ สีแดงครับทำการบุกต่อโดยเอาม้าขึ้นมา สีขาว ใช้โคนขึ้นไป สีแดงขยับขุน สีขาวครับถอยม้า สีแดงหมุนโคน สีขาวครับใช้เม็ดไล่ม้า ม้าหนีไปยืนแทนโคน โคนสีขาวครับผมถอยลงข้างล่าง ม้าสีแดงขึ้นมาตีลุก ขุนขาวครับหลบไปฝั่งซ้าย สีแดง เดินเรือไปจับเบี้ยที่เป็นจุดอ่อน สีขาว ทิ่มเบี้ยลุกไปหนึ่งที ขุนแดงถอยลงข้างล่าง สีขาวครับถอยโคนผูกเบี้ย สีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวครับกินหงาย สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวเอาม้าไปฝั่งซ้ายนะครับผมคาดว่าน่าจะอ้อมไปจับเม็ดนะครับ สีแดงถอยเรือลงไปหนึ่งช่อง สีขาวครับเดินม้า สีแดงเอาเรือผูกเม็ด สีขาวครับจึงเปลี่ยนเอาโคนไปบุกครับ สีแดงเอาโคนขึ้นมาใช้งาน สีขาวชวนต่อโคน สีแดง แลกม้าดีกว่านะครับ ดังนั้นครับ สีแดงครับม้ากินเม็ดฟรี คน จึงกลับมาต่อโคนดีกว่า งั้นตานี้ม้าก็หลบเหมือนกัน ขุนแดงเดินเข้าหาเพื่อน สีขาวครับเอาเม็ดหนีโคน สีแดงเอาเรือจับเม็ด สีขาวครับผม เดินม้าจับเรือนะครับเพื่อให้โคนกิน โคนสีแดงกินม้า เม็ดสีขาวกินโคน และสีแดง เดินม้ามาฝั่งขวาของกระดานอีกตัวหนึ่ง สีขาวครับ เดินม้าผูกโคน แต่สีแดงไม่แลกครับถอยเรือกลับไปก่อน ตอนนี้ครับสีขาวเอาม้าขึ้นเตรียมทำเกมบุกนะครับ สีแดงจับเม็ด สีขาวครับเดินเม็ดไปข้างหน้าหวังต่อเรือ แต่สีแดงครับผม กินเบี้ยคว่ำตานี้นะครับผม ซึ่งโยยังมองไม่ออกนะครับผมว่า กินเข้ามาตานี้มีแต้มอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ขุนสีขาวครับกินม้า สีแดงใช้ม้าตีลุก ขุนหลบมาเฉียงๆครับผม สีแดงหงายลุกคาดม้า สีขาว เอาขุนหลบ สีแดง ใช้เรือกิน สีขาวเอาม้าหนีไปลุก สีแดงครับ เอาเรือกินม้า สีขาวเอาเม็ดกินเรือ ม้าหนี มากินเบี้ยคว่ำ สีขาวโดนลุกนะครับจึงกินเบี้ยหงาย สีแดงเดินโคนมาผูกม้า สีขาวครับเดินโคนเตรียมจะขึ้นไปไล่ม้า ม้าสีแดงหนีก่อนไปอยู่หลังโคน สีขาวเดินโคนเข้าไปอีกหนึ่งช่อง สีแดงทิ่มเบี้ยไปลุก ตานี้ถ้ากินนะครับสีขาวโดน2นะครับสีขาวจึงเลือกที่จะหนีนะครับผมมาอยู่หลังโคน ส่วนสีแดง เอาม้าเข้าไปนะครับผม สีขาวครับถอยเม็ดลงมา สีแดง จะเอาให้ได้ครับผมเอาเรือมา double attack ที่โคนตัวนี้นะครับ สีขาวแก้โดยการ ถอยใช้โคนไล่เรือครับผม เรือหนีไปอยู่หลังโคน สีขาวถอยเม็ดไล่เรือ เรือสีแดงครับลงมาลุกหนึ่งช่อง สีขาวครับผมถอยขุนลงหนึ่งตา สีแดงหงายเบี้ยครับหวังจะกินโคน สีขาวเด็ดกว่าครับผมลงมาค่อมเรือค่อมม้า สีแดงครับผม ใช้เบี้ยหงายกินโคนสีขาวนะครับเป็นการลุกนะครับดังนั้นสีขาวต้องจับขุน และตานี้นะครับผมสีขาวนะครับผมไม่เอาเรือหนีนะครับผมแต่ใช้ม้า ลุกจนครับผม สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ